สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้มีเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นไตรมาสรวยรวยรวย100ปีนะครับ มา ทำคลิปนะครับให้ FC ได้ชมนะครับ รุ่นนี้นะครับผม รุ่นนี้เปิดลุ้นมานะครับ ราคา อยู่ที่350นะครับผม โรยไตรมาสนะครับ ตลับเป็นสีครีมๆนะครับ เป็นสีครีมนะครับ รุ่นนี้ นะครับ มีกระแสร้อนแรงคนตามหากันอยู่นะครับ ตอนนี้นะ สร้างปี64นะครับผม นี้ผมรุ่นเนื้อมาก็ราคารุ่นเนื้อก็300 ถึง 400นะครับ300 ถึง 400 บาทนะครับรุ่นเนื้อนะครับผม เดี๋ยวมาดูเหรียญด้านในกันเลยนะครับ เหรียญนี้สวยอยู่นะครับ เหรียญนี้สวยนะครับรุ่นนี้สวยนะครับ รุ่นนี้พิมพ์เสมานะครับ พิมพ์ใบเสมานะครับ ลงยาแดงนะครับ ขอบลงยาขอบแดงนะครับ ลงยาจีวรนะครับ เสมาแบบเต็มองค์นะครับ หลวงพ่อนั่งทำสมาธินั่งวิปัสสนานะครับ แบบเต็มองค์นะครับผม นี้เป็นเนื้อ น่าจะ เนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนะครับผม มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ เหรียญนี้เป็นหนึ่งเหรียญที่สวยมากนะครับ เป็นด้านข้างเป็นอักขระนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับ ไม่ใช่อักขระหรือว่าเป็นลายกระหนกนะครับ เป็นตัวหนังสือเลยนะ หลวง เขียนเป็นตัวหนังสือของหลวงพ่อนะครับ เป็นแบบเต็มยศเลยนะครับ ชื่อเต็มยศเลยนะครับ นะ พระครูนิวิตปุญญากรนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะ ปุญญากโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดอำเภอหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม สร้างปี64นะครับ เหรียญก็จะ ลงยาจีวรนะครับลงยาแบบ ทั้งชุดทั้งหลวงพ่อทั้งไอ้นี่เลยนะครับทั้งชุดนะครับเต็มองค์นะครับ ลงยาสวยสดงดงามมากครับ สวยงามมากครับรุ่นนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เซียนพระ ตามหากันนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นไก่นะครับไก่ นะที่ระลึกนะครับผมที่ระลึกอายุครบ100 ปีนะครับ หลวงพ่อนะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับถ้ามีคำว่าที่ระลึกนี่จะ อนาคตจะไปไกลนะครับดังนะครับ ที่ระลึกนะครับสร้างนู่นสร้างนี่ที่ระลึกฉลองนะครับ เนี่ยเป็นยัน เต็มสูบเลยนะครับเป็นยันที่อักขระเลขยันนะครับใส่เต็มเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นยัน พุทธซ้อนนะครับผมแล้วก็อักขระ ใส่แบบ ล้อมรอบเลยนะฮะ รอบเหรียญเลยนะครับ รุ่นนี้ นี่สวยมากครับลงยานะครับลงยาขอบนะครับ มีก็มีหลายเนื้อนะครับรุ่นนี้นะ มีเยอะอยู่นะครับผม ผมได้เนื้อนี้มานะครับ การันตีนะครับผมการันตี เนื้อเงินในลังนะครับ4 เหรียญนะครับรุ่นนี้นะ เยอะอยู่นะครับ การันตีเนื้อเงินในลัง4 เหรียญนะครับ ในลังก็มีอยู่ประมาณ100ลุ้นนะครับ100ลุ้น นะ100ลุ้น มีเนื้อเงินอยู่4 เหรียญนะครับ แล้วก็ เหรียญแจกทานนะครับมีเหรียญแจกทาน2 เหรียญนะครับ แถมในลังนะครับเหรียญแจกทานก็ประมาณ102 100กับอีก2 องค์นะครับ เพราะว่ามีเหรียญแจกทานนะครับ แจกยกลังนะครับ2 เหรียญนะครับผม ราคาที่จริงราคาออกจากวัดเลยก็199 บาทนะครับ ถ้าสมมุติว่าเอายกลังแล้วก็ออกจากวัดนะครับ แต่ว่าคนเขามา ให้เช่าบูชาอีกทีก็ราคาก็เขาก็กินกำไรนะครับก็ไปอีก300-400นะครับ ตอนนี้ก็ราคาจะไม่ได้อยู่ที่300-400แล้วนะครับราคาหลักๆต้นๆเลยก็ประมาณ500-600ขึ้นแล้วครับนะตอนนี้นะครับ ครับ รุ่นนี้สร้าง168ลังนะครับ สร้างแค่168ลังนะครับสร้างไม่เยอะนะครับ สร้าง168ลังนะครับ รุ่นนี้ วัตถุประสงค์นะครับมาดูวัตถุประสงค์กันนะครับ วัตถุประสงค์นี่ สมทบทุนสร้างศาลา100 ปีนะครับ สร้างศาลา100 ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ สร้างวัตถุประสงค์ดีนะครับสร้างศาลา100 ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นนี้นะครับ สวยมากครับรุ่นนี้สวยจริงๆนะ เหรียญไม่ได้ใหญ่มากนะครับข้างเหรียญขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็ไม่ได้หนามากนะครับผม นะ ขอบเหรียญนะครับ สวยครับคนตามหาเยอะครับรุ่นนี้นะ สวยสวยระดับประเทศเลยนะครับผม สวยระดับโลกนะ สวยระดับโลกนะ ด้านหลังก็สวยนะครับด้านหลัง ไม่ได้ลงยานะครับด้านหลัง เป็น ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือเฉยๆนะ ไก่มีไก่2 ตัวนะครับผมรุ่นนี้นะ ก็รุ่นนี้ นะครับเนื้อเงิน ในลัง4 เหรียญนะครับ มีเนื้อเงินลงยานะครับ เนื้อเงินลงยาราชาวดี3 เหรียญนะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินลงยา ลายเสือนะครับอีก1 เหรียญนะครับ แล้วก็จะมี รายการ นำเลิกนะครับมีชุดนำเลิกนะครับ มีเนื้อเงินนะครับซาติน ลงยาจีวรอีก1 เหรียญนะครับเป็น ชุด กรรมการนะครับ สร้างนะครับ ชุดกรรมการนะครับผม ก็รวมแล้วเป็นประมาณ5 เหรียญนะครับรวมแล้ว5 เหรียญนะครับ แต่ว่า ในลังมี4 เหรียญที่ ลุ้นเนื้อนะครับแล้วเป็นกรรมการ1 เหรียญนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ ซาตินนะครับเนื้อเงินซาติน เนื้อเงินลงยาราชาวดี3 เหรียญนะครับ ก็เป็นเนื้อเงินก็ ลงแบบราชาวดีนะครับ ไม่รู้มีงาน masterpiece ไหมรุ่นนี้นะครับ นะ อาจจะมีนะครับเนื้อบางบนนะครับ อันนี้เนื้อนวะ สวยมากครับเหรียญรุ่นนี้นะ สร้างไม่เยอะนะครับสร้างน้อยนิดเดียวนะ แต่ก็ ต้องรีบ เช่าหาบูชากันนะ เก็บไว้นะ บางท่านอาจจะมีหลายเหรียญนะครับบางท่านอาจจะไม่มีนะ ยังไม่มีนะครับ ก็ มีให้เช่าบูชานะครับผมสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตามที่อยู่เลยนะครับเพจ Facebook นะครับก็ บิ๊กล่ำซำนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ID Line นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับผมรุ่นนี้นะ ไตรมาสรวยรวยรวยนะครับ100 ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับใครชอบก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นะคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ก็ ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ